คือช่วงนี้ทุกคนก็น่าจะรู้น่าจะเห็นว่าฟุกคลั่งรัก JUNGWON ประมาณหนึ่งเลยประมาณหนึ่งเลยแหละอันนี้คือกึ่งหล่อกึ่งน่ารักอ่ะฮะ อันนี้คือน่ารัก อ่ะฮะอันนี้คือหล่อ ครบจบในคนเดียวมันเป็น feel แบบว่าไอเด็กอ่ะมันแบบมันโตแล้วอะครับพี่สาวเข้าใจปะ สวัสดีครับทุกคนกลับพบกับฟุกในช่องซิรูมีวันนี้เราจะมาแกะ Birthday Paper ของ JUNGWON กันตัวนี้เลยดูกล่องก่อนไปกันแบบรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับทุกคน เพราะว่าตอนแรกคิดว่ากล่องจะใหญ่กว่านี้แต่ว่ากล่องก็แบบมีแค่นี้แล้วก็เป็นสีเขียวแล้วก็เป็นเหมือนแบบกล่องแบบกล่องพัสดุแล้วก็แบบผูกโบมามี JUNGWON Happy Birthday ตรงนี้ แล้วก็เป็น Birthday Paper ตรงนี้นะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เป็นด้านๆ matte ๆนะครับทุกคนแต่กล่องคือแบบว่า มันทำเป็น feel เหมือนกล่องพัสดุจริงๆอะนะครับทุกคนคือช่วงนี้ทุกคนก็น่าจะรู้น่าจะเห็นว่าฟุกคลั่งรัก JUNGWON ประมาณหนึ่งเลยประมาณหนึ่งเลยแหละตอนแรกอยากได้แค่ photobook กับตัวที่เป็น keyring ที่มีเสียงใช่ไหมแต่ว่าโอเคอะทั้งเซตนั้นก็ไม่ได้มากมายอะไร หมายถึงของข้างในอะมันก็ไม่ได้มากมายอะไรเปิดมาแบบนี้ น่ารักมากเบาๆ feel คือของมันก็มีแค่นี้อะเข้าใจปะมันมีแค่นี้เอาไปทีละอย่างเลยอ๋อข้างบนมีเขียน ENHYPEN กล่องคือแบบเป็นกล่องแบบกล่องแกงใหม่ก็ประมาณนึงอ่ะเธอ มันสามารถหลุดออกได้ตลอดเวลามันเหมือนกล่องพัสดุนะครับทุกคนอุ้ยแต่ว่ามันจะเหมือนแบบเป็น feel แบบกล่องเค้กซึ่งเราก็จะเจออันนี้ก่อนเป็นกล่องเค้กก็คือตัว keyring นั่นแหละมันจะเป็นกล่องเค้กเนาะนี่ birthday paper อะไรต่างๆมีเขียน JUNGWON คือมันเป็นกล่องเค้กเลยเว้ยอันเนี้ยฉันเห็นแล้วฉันก็รู้สึกว่าอันนี้แหละเฮ้ยน่ารักไหมน่ารักปะน่ารักสุดๆไปเลยอ่ะเธออันนี้น่ารักมากอ่ะทุกคนอันนี้น่ารักมากไม่อยากแกะเลยอ่ะแต่ว่าแกะก็ได้โอ้ยน่ารักมากมันเป็นกล่องเค้กเลย อันนี้คือแพ็กเกจน่ารักมากตัวแพ็กเกจน่ารักมากๆนะครับทุกคนนี่มันเป็นรูปเค้กโอ้ยมันเป็นนิ่มๆนุ่มๆ
안녕하십니까, 정원입니다. 네, 여러분 10년 후에 이게 열린다고 합니다. 이 캡슐이. 건강했으면 좋겠습니다. 항상, 항상 건강하시고 맛있는 거 많이 드시고 감기 조심하시고 사랑합니다, 여러분. 안녕.
ผมก็หาคำแปลมาแล้วอ่านไปเรียบร้อยแล้วนี่เป็นตัว E คือถ้าจะเก็บให้ครบอันนี้เนี่ยเอ้ยจริงๆนี้ถอดได้ด้วยเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยคือถอดได้นะครับทุกคนคือจะเก็บให้ครบก็คือต้องซื้อ7คนทั้งปีไปเลยวัสดุดีนะเป็นเหมือนยางๆอ่ะเธอแล้วใครจะกล้าใช้อ่ะแล้วมันเป็นสีขาวเนี่ยแล้วใครจะพกอ่ะแล้วตัวเป็นยางแบบเนี้ยคือตัวดีเลยกับการที่แบบว่า มันเลอะอ่ะแล้วก็ กดแล้วก็ได้ยินเลย
안녕하십니까. 열린다고 합니다. 이 캡슐.
อ๋อกดหนึ่งทีมันหยุดด้วยนะ เนี่ยอ่ะกดให้ดู
엔진.
안녕하십니까, 정원입니다. 네, 여러분.
นี่แล้วกดหนึ่งทีมันก็จะหยุดนะครับทุกคนอุ้ยแต่ว่าเสียดายอ่ะคือถ้ามือเลอะก็คือเลอะแล้วนะเนี่ยเสียดายมากแล้วคือน้องเป็นสีขาวอ่ะขออนุญาตเก็บใส่ถุงเลย แต่ตัวกล่องน่ารักมากพอรวมอยู่ในกล่องน่ารักสุดๆน่ารักสรุปแล้วคือแพ้แพ็กเกจอันนี้แหละอันนี้แหละพอเห็นว่าเป็นรูปเค้กกล่องเค้ก อันนี้แหละ อ่ะต่อไปเป็นการ์ดนะครับทุกคนแกะเลยข้างหลังเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนแล้วก็มีต่างกันอันนึง น่ารักมาก น่ารักสุดๆใบนี้น่ารักมากใส่แว่นใบนี้น่ารักมากใส่แว่นอันนี้น่ารักสุดๆไปเลย น่ารักมาก ใบนี้ก็น่ารักมาก ใบนี้ก็น่ารักมาก นี่อันนี้คือใบที่ข้างหลังมันเป็นแบบนี้นะครับทุกคน การใส่แว่นดีมากเลยแต่คือแบบบางทีซื้ออะไรมาอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะแบบอันเนี้ยมันน่ารักก็จริงตอนแกะมันน่ารักแต่ว่าบางทีเราไม่กล้าใช้ ซึ่งมันเสียดายบางทีเก็บไว้แล้วมันก็เสียดายนะครับทุกคนนี่เป็นโปสการ์ดเซตเนาะ มีเป็นซองมาให้เขียน Happy Birthday ต่างๆเป็นโปสการ์ดมี3ใบประมาณนี้ อ๋อเออน่ารักอ่ะ เออน่ารักมากเลยอันนี้คือกึ่งหล่อกึ่งน่ารักอ่ะฮะ อันนี้คือน่ารัก อ่ะฮะอันนี้คือหล่อ ครบจบในคนเดียวอันนี้เป็นสติกเกอร์ แพ็คมาแบบนี้ ผู้เห็นอันนี้ละรูปหน้าปกละดีสุดๆอ่ะดีสุดๆพูดเลยว่าดีสุดๆอ่ะ อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะครับทุกคนอย่างนี้ น่ารักมากไม่ละคือเขาเป็น die-cut feel เหมือนแบบตัดกระดาษอ่ะเออน่ารักเพราะชื่อเขา Birthday Paper เป็น feel แบบกระดาษเป็น feel แบบ DIY อะไรแบบนั้นหล่อมาก เจ้าพระคุณลุนช่องเอ้ยควรจะเอาไปใช้แต่ ใช้ที่ไหนแล้วก็มีอันนี้เป็นสติกเกอร์ที่ die-cut มาให้แล้วเหมือนกันนะครับทุกคนนี่ยาง JUNGWON love เป็นรูปเค้กอะไรอย่างงี้ feel นะครับทุกคน น่ารักอันนี้ก็น่ารักเออเนี่ยมันเป็น feel แบบกล่องกระดาษอะคือข้างในก็เป็นกระดาษแบบนี้ลองมานะครับหมดแล้วมีแค่นี้อุ้ยดีมากเป็น photobook แบบว่าเป็นด้านๆอะเป็นผิว matte ๆนะครับแต่ว่ารูปดีมากๆเลย แต่สีเขียวเขียวถ้าเป็นสีฟ้าฟุกกรีดเลยอะฟุกชอบสีฟ้าแต่คือของน้องก็เป็นนี่ไงยังดีที่แบบว่าข้างในน้องมีโทนฟ้า หาเหตุผลไปเรื่อยจริงๆก็คือซื้ออยู่ดีอะโคตรดีเลยนี่เป็นเหมือนเป็น feel แบบมี สารบัญ มี Q&A ด้วยนะครับทุกคน ก็ดีอ่ะเธอน่ารัก มันจะมีเซตนี้ใช่ไหมมีเซตที่กับเค้ก มีเซตกับเค้กใช่ไหม แล้วก็มีกับแก้วน้ำแบบนี้ กับแก้วน้ำเพราะว่าน้องบอกว่าไอ้นี่ใช่ไหมแบบว่าน้องแบบติดกันใช้แก้วน้ำเลยเลือกอันนี้มาอะไรอย่างงี้JungWon and 20 ก็มี Q&A Q&A เยอะมาก เออเพิ่งรู้ว่า Q&A เยอะมากเลยอะเออคือเขามีทั้งไอ้นี่เลยนะทั้งเกาใช่ไหมแล้วก็มีอิงด้วยรูปนี้แรงมาก แรงเกินแรงมาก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 แรงเกินแรงเกินแรงมากแรงไปมากๆเลยแรงไปไหม แรงเกินไป ตัดภาพมาน่ารักเลยกลายเป็นน่ารักเลยอันนี้JungWon Time Machine อะไรแบบนี้โอ้ยอันนี้น่ารัก อ๋อเขาเลือกรูปอันนี้มาเพราะมันเป็นรูปตอนเด็กเออนึกออกแล้วนึกออกแล้วเห็นมาบ้างแล้วแหละเออเห็นมาบ้างแล้วเห็นมาบ้างแล้วเธอน่ารักมากแล้วมันเป็นรูปการ์ดอันนี้ไงใช่ปะเออเป็นการ์ดที่แบบอยู่ในอันนี้ไงใช่ไหม เป็นการ์ดใบนี้โอ้ หล่อสุดๆอะรูปดีสุดๆไปเลยอะรูปดีรูปหล่อมากแบบรูปหล่อรูปดีมาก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 มาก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 ของมาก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 อะโอ้ย เธอ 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 แล้ววันนี้ที่เขาให้เลือกเพลงใช่ไหมแล้วเธอเลือกเขาเลือก Ten Months มา น้องเลือกแบบ Ten Months มา ซึ่งเราเป็นคนที่ชอบ Ten Months สุดๆมันเป็น feel แบบว่าไอเด็กอ่ะมันแบบมันโตแล้วอะครับพี่สาวเข้าใจปะเออแล้วน้องเลือก Ten Months มาเป็น feel เหมือนแบบว่าไอ้นี่ไหมแชร์เนื้อเพลงกับ ENGENE ของ Ten Months อะไรอย่างงี้กับ Melody The Melody Are So Good เนื้อเพลง Ten Months อ่ะมันเลิศ beat มันก็เลิศฟุกชอบไอ้นี่สุดๆ Ten Months Not for Sale สองเพลงเนี้ยแนวอะไรแบบเนี้ยน่ารักสุดๆแบบเด็กกำลังโตอะครับผมอ๋อแล้วก็มีแบบ photograph by JungWon ด้วยเป็นแบบรูปที่JungWonถ่าย เฮ้ยมีแบบกับ ENGENE ด้วยน่ารักนะหน้าหลังๆนะครับเขาจะเป็นแบบนี้เฮ้ยคือเขามี spoil ไว้หมดแล้วนะเนี่ยอันนี้คือหน้าเกือบหลังละหน้าข้างหลังมีอีกหน้าหนึ่งเนาะเมื่อกี้ฟุกเปิดดูแล้วใช่ไหมคืออันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ congrats แบบแสดงความยินดีของแต่ละคนใช่ไหมแล้วก็น่าจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนธีมไปเออแล้วเป็นรูปแบบว่ามองเจ้าของวันเกิดด้วยอ่ะเออน่ารักมากเลยอ่ะเป็นรูปแบบมองเจ้าของวันเกิดอ่ะเออแล้วก็จะมีวิงวิงว่าเป็นวันเกิดของใครใช่ไหมแต่คิดว่าน่าจะถ่ายกันไว้หมดแล้วทุกคนเซตต่อไปหลังจากในวันเกิดของคนอื่นก็น่าจะเป็นแบบวันเกิดของเขาเองเขาก็จะมองตรงแล้วก็คนอื่นมองเขาแทนอะไรอย่างนี้แล้วก็นี้เป็น item ของแต่ละคนนะครับแต่ว่าเขาก็จะมีเขียนเลขไว้ใช่ไหมเห็นเลขไหมตัวเล็กๆเออเขาจะมีเขียนเลขไว้แล้วก็เขียนว่าแต่ละคนอ่ะเลือกอะไรมาเป็นของอะไรยังไงนะครับทุกคนเป็นแบบนี้เออน่ารักอ่ะแต่ไม่รู้ว่าวันเกิดของแบบว่าของคนต่อๆไปอะไรเงี้ยมันจะเปิดครบทั้งหมดไหมแล้วถ้าแบบ ของคนสุดท้ายมันจะเห็นทั้งหมดไหมโอ้ คนคีบวงก็คือ จนตายเลยไหมคะเนี่ยแต่เนี้ยคือซื้อมาเพราะว่ามีความน่ารักแล้วก็รู้สึกว่ามือฟุกมันแล้วก็โดนเป็นรอยแล้วอะเฮ้ยน่ารักมาก น่ารักจริงๆมีแค่นี้ของทั้งหมดมีแค่นี้นะครับทุกคนตอนแรกคืออยากได้แค่2อันนี้ รู้สึกว่าอันเนี้ยคุ้มมากอันเนี้ยอยากได้เฉยๆอยากแบบแค่มาฟังแต่เราก็ฟังไม่รู้เรื่องอยู่ดีแต่ว่าแพ็กเกจเขาน่ารักมันเป็นธีมเค้กแล้วก็มาเป็นรูปเค้กแบบนี้แต่ว่าอันเนี้ยดีนี่รู้สึกว่าชอบอยากได้อะไรแบบนี้แล้วก็ดีที่แบบมี Q&A ทั้งเกาแล้วก็อิงด้วยอ่ะอันนี้น่ารักมากการ์ดสติกเกอร์โปสการ์ดอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคคุ้มๆเป็น feel แถม feel นั้นนะครับทุกคนแต่ว่ารูปมันแอบแบบไม่รู้สีรูปสีโทนรูปของการ์ดอะไรเงี้ย คือเราเป็นคนชอบอะไรสีสดๆอันนี้มันดูไม่ค่อยสดมันจะดูเป็นอีกเหมือนมีฟิลเตอร์ซีดๆอะนะครับทุกคนประมาณนี้ประมาณนั้นแต่ว่าโดยรวมแล้วคือน่ารักมากกับ JUNGWON Birthday Paper ทั้งหมดทั้งมวลแค่นี้จบแล้ววันนี้มากันแค่แบบสั้นๆเล็กๆน้อยๆมาแกะให้มันแบบฉ่ำใจทุกคนเอาไปแปะอะไรกันอยากรู้อะคือฟุกเป็นโรคที่แบบชอบเสียดายแล้วก็พอนานวันไปแล้วก็รู้สึกว่าเก็บไว้ทำไมทำไมไม่ใช้อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้ตอนไหนอ่ะทุกคนมีไอเดียไหมว่าควรจะเอาไปใช้อะไรยังไงเอาไปใช้ให้มันคุ้มอ่ะทุกคนลองแนะนำกันมาว่าแบบเอาไปใช้อะไรยังไงบ้างวันนี้ไปแล้วอย่าลืมกด subscribe ฟุกด้วยกดกระดิ่งก็ด้วยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้เจอกันคลิปหน้าอยากให้มาแกะอะไรยังไงไม่มีเงินแล้วแต่ feel ด้วยว่าแบบอยากมาแกะอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย